สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับคนชื่ออุ้มนะครับ กลับมาให้แนวทางสำหรับคอหวยเช่นเคยครับ วันนี้จะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า นะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับกับหวยลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนานะครับ ประจำวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ ที่ ยี่สิบห้า นะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คันมาให้ตามสูตรเช่นเคยครับ กับหวยลาวพัฒนานะครับหวยให้ตามสูตรครับ มีหลุดมีเข้านะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับเป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านนะครับ อีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับคอหวย ลาวพัฒนานะครับ คนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ เอาไว้ประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับคัดมาให้เช่นเคยครับคู่เจาะก็ จับให้เช่นเคยนะครับ วิ่งบวกรูดนะครับ สำหรับลาวพัฒนานะครับ อย่าลืมครับฝาก กดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปครับ ไปกันเลยครับที่สายวิ่งสายรูดนะครับ สำหรับลาวพัฒนานะครับ มีรูดกันที่หกนะครับหก แล้วก็เจ็ดนะครับ หกแล้วก็เจ็ดนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ นำไปจับคู่ กันได้เลยนะครับ หรือให้จับคู่ให้ก็จับ ที่หลักหกนะครับจับให้ที่ สอง หกนะครับ สี่ หก แล้วก็เจ็ด หกนะครับ สอง หก สี่ หก เจ็ด หกนะครับสำหรับหลักที่หก ไปกันเลยครับหลักที่เจ็ด ก็จะมี เจ็ด สองนะครับ เจ็ด สี่ เจ็ดเก้า นะครับ นี่คือหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สายวิ่ง แล้วก็สายลูดนะครับ วิ่งลูดกันที่ หก นะครับ แล้วก็ เจ็ด นะครับ คู่เจาะก็จับให้ที่ สองหก สี่หก เจ็ดหก นะครับ ส่วนหลักเจ็ดก็มี สอง เจ็ดสอง นะครับ เจ็ดสี่ แล้วก็ เจ็ดเก้า นะครับ นี่คือลาวพัฒนานะครับ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ หวยให้ตามสูตรนะครับ มีหลุดมีเข้า ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านนะครับ อีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับ คอหวยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เผื่อมีโชคมีลาภ มีวาสนาร่วมกันนะครับ โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับ เฮงเฮงรวยรวยครับ สวัสดีครับ